พี่ซ่ารู้จักสมายได้ไงแล้วพี่สองคนเป็นแฟนกันไหมใครจีบใครก่อนแน่ครั้งแรกที่เจอสมายเลยนะแบบ โอ้โห
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
พี่ซ่าหาเงินเดือนได้เท่าไหร่และใช้เงินเดือนละกี่บาทนี่ดูเดือนหนึ่งเนี่ยผมใช้เงินทั้งหมด กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโต สำหรับวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A ที่ทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามาแล้วผมก็ตั้งคำถามไว้ค่อนข้างที่จะประมาณแบบอาทิตย์ที่แล้วมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีเราก็ได้คำถามทั้งหมดประมาณ แปดร้อยคำถามนะทั้งในเพจแล้วก็ทั้ง Facebook ด้วยนะครับทางเพจชุมชนนั่นเองนะก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็บางทีก็ไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเออมันก็จะไม่แจ้งเตือนสำหรับคนที่ไม่กดกระดิ่งนะทุกคนก่อนอื่นเลยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเสื้อตัวนี้ครับเสื้อตัวนี้ครับเนี่ย เสื้อตัวเนี้ยครับก็อื่นเลยก็จะมาพูดถึงเสื้อตัวเนี้ยทุกคนไม่รู้จะเป็นปัญหาอะไรนักหนาจริงๆแล้วผมก็มีอยู่สองตัวนะทุกคนที่มันจะเหมือนกันมันก็ใส่มาแล้วก็จะเหมือนกันเลยอ่ะมันจะมีอยู่ account หนึ่งอ่ะทุกคนผมไปเปย์สาวใช่ป่ะเขาจะบอกว่าเอาตังค์ที่เปย์สาวไปซื้อเสื้อใหม่เถอะอะไรเงี้ยเออก็จะบอกว่าในสมัยนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่าเครื่องซักผ้านะไอ้ account นั้นอ่ะมันก็รู้เรื่องผมแบบหลายเรื่องมากเลยก็เลยไปสืบมาก็ได้รู้ว่าเอ้ามันก็คนใกล้ตัวนี่หว่าคนที่เราเคยออกคลิปไปด้วยแต่ที่เราไปสืบมาก็แบบโอ้โหรู้ความจริงแล้วก็แบบเจ็บใจอะครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด สำหรับวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะทุกคนโหตัดผมใหม่มาเดอดอกเรามากเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามก่อนเลยดีกว่าอย่างที่บอกทุกคนว่ามีทั้งหมดแปดร้อยคำถามนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตอบให้มากที่สุดละกันนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคำถามกันเลยดีกว่าเราจะอ่านพร้อมกันเลยเพราะเราไม่ได้แบบเตรียมมาเลยเราจะอ่านแบบสดๆเลยมานี่ผมตั้งคำถามไว้ในนี้ทั้งหมดหกร้อยคำถามนะคะมาคำถามแรกนะครับทำไมถึงไม่ตามหานินจาสามร้อยครับคิดถึงนินจาสามร้อยสายคองเอาเป็นว่าใครที่อยากจะให้ผมตามหานินจาสามร้อยคอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวจะจัดให้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับไม่ไม่ไม่น่าจะยากเกินเพราะว่าอันนี้เรามี contact กับอ่าเจ้าของใหม่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็อาจจะทำนะครับแล้วผมเด๋อมากเลยอะเขินอะพี่ซ่ารู้จักพี่สมายได้ยังไงเนี่ยมีเออแต่มีคำถามเกี่ยวกับสมายเยอะมากนะครับทุกคนพี่ซ่ารู้จักสมายได้ไงแล้วพี่สองคนเป็นแฟนกันไหมใครจีบใครก่อนแน่ถามหลอกลวงจริงๆเลยคือผมรู้จักกับสมายตอนปีหนึ่งตอนนั้นผมอยู่นี่แหละทุกคนที่ Bangkok University ใช่ไหมมองเทพใช่ไหมล่ะแล้วก็เราสองคนก็เรียนด้วยกันในคลาสเดียวกันแล้วเราก็แบบครั้งแรกที่เจอสมายเลยนะแบบ โอ้โห
เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันแค่ไปคิดเอาเธอมานอนคิดเธอนี้ฉันก็
ผู้หญิงอะไรมันขาวจังวะสมายเป็นแบบผู้หญิงที่เดินคือผมกับเพื่อนอ่ะจะนั่งแบบมึงมึง ดูคนนู้นดิดูคนนู้นดิดูคนนู้นดิอะไรเงี้ยเออแบบสมายซึ่งเป็นดาวมากเลยสมายแบบเป็นลุคแบบเน็ตไอดอลใสๆอะไรอย่างงี้ครั้งแรกที่ผมถ่ายคลิปกับสมายก็จะเป็นคลิปนี้เป็นคลิปนี้ทุกคนซึ่งสังเกตได้ว่าคลิปนั้นเนี่ยผมจะไม่พูดเลยเพราะว่าผมขับไปตัวเก่งแบบมือสั่นมากพี่ซ่ากับพี่สมายเป็นแฟนกันหรือเปล่าใครจีบใครก่อนต้องบอกว่าอ่าเนี่ยหลายๆคนถามมานะครับซึ่งผมก็ไม่อยากจะรีบพูดอะไรนะครับอืมเพราะว่าในเรื่องของอนาคตก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับดังนั้นเราก็โฟกัสกับงานนะคำตอบเรื่องดาราเอาจริงๆก็คือแบบอ่ะถือว่าสนิทกันละกันอ่ะสนิทกันไปเจอกันได้นะครับล่าสุดพ่อสมายจะชวนไปกินข้าวทุกคนแต่ว่าผมทำใจไม่ได้ไม่กล้าเนี่ยเอาก็คือตอนนี้คืออยากเป็นเพื่อนที่สนิทตอนนี้คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆนะอืมหลายคนเชียร์เป็นแฟนกันอันนี้ก็เรื่องในของในอนาคตนะครับอันนี้คือการทำงานทุกอย่างนะฮะเอออันนี้ก็มาเคลียร์ชัดแล้วนะครับอนาคตผมก็อาจจะเป็นแบบสมายจะใช้นามสกุลอินศรีหรือเปล่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นสวัสดีครับแม่สมายแม่สมายดูอยู่เลย พี่คิดว่าสมายสวยไหมแล้วคิดพี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมสมายเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ทุกคนอย่างเช่นแบบอืมใครแบบใครเดินผ่านก็ต้องแบบ หันกลับมามองหลังจากที่ผมอยู่เดินหลังตามผมแบบเดินเดินตามสมายใช่ไหมแล้วเวลาสมายแต่งตัวแบบแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอะไรเงี้ยคนก็จะแบบหันตามแล้วผมก็แบบจะเดินไปข้างๆแล้วก็แบบ มึงทำไมมึงทำไมแบบนี้เลย และคิดว่าตัวเองหล่อไหมจริงๆก็ตัวเองไม่ได้เป็นคนหล่อนะทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนสวยพี่ซ่าเงินเดือนเท่าไหร่ทำงานอะไรอายุเท่าไหร่เกิดที่ไหนอันนี้ก็แบบว่าเป็นคำถามยอดนิยมนะครับทุกคนเป็นว่าบอกหลักดีกว่าเพราะว่าเงินของผมเนี่ยมันจะสวิงแบบเนี้ยมันสวิงไปสวิงมานะครับก็ช่วงนี้ก็จะได้ประมาณหกหลักนะทุกคนที่ผมทำตอนนี้ก็มีหลายอย่างนะทุกคนก็อย่างเช่นอ่าทำคลิปวิดีโอรับงานสปอนเซอร์บ้างแล้วก็ช่วงนี้เร็วๆนี้ก็อาจจะมีพวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์นะครับซึ่งทำมาประมาณปีกว่าแล้วก็ยังไม่เสร็จเลย แม่งนานชิบหาย พี่ซ่าหาเงินเดือนได้เท่าไหร่และใช้เงินเดือนละกี่บาทอันนี้อันนี้อ่ะคำถามอันนี้อ่ะอันนี้ใช้เงินเดือนละกี่บาทเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับนี่ดูเดือนหนึ่งเนี่ยผมใช้เงินทั้งหมดอ่ะผมปิดไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะคนเห็นไหมเฉลี่ยต่อเดือนผมเดือนที่แล้วผมใช้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเดือนนี้ผมใช้ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทโหเดือนหนึ่งใช้หลักแสนก็มาดูก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามองกลับไปเรามีค่าอะไรบ้างที่ต้องจ่ายจะมีค่ารถเบนซ์หนึ่งคันบิ๊กไบค์หนึ่งคันค่าคอนโดค่าไฟค่ากินค่าน้ำมันมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่จริงๆแล้วอะถ้ารวมสิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายทั้งหมดอะมันจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทโหแล้วอีก เจ็ดหมื่น เนี่ยคือเที่ยวกินซึ่งผมก็จะทำ challenge กับตัวเองว่าเดือนหน้าผมจะใช้เงินแค่ สองหมื่น บาทก็คือจะใช้เงินไม่เกินอาตีไปไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับผมพยายามจะทำให้ได้แล้วผมก็วิธีของผมนะเดี๋ยวผมก็จะลองดูแยกเงินที่จำเป็นต้องจ่ายไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็กดเงินสดมาเลยไว้ใช้เท่านี้ต่อเดือนอย่างเช่นอาใช้ สองหมื่น ก็ตกวันละประมาณแบบแปดร้อยไม่เกินแปดร้อยประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ได้แล้วก็ถ้าทำได้จะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนไปคำถามต่อไปดูโกน พี่ซ่าถ้าพี่ซ่ามีโอกาสอัพ ซี ซี จะอัพเป็นรุ่นอะไร อยากได้ เอช ทู ทุกคนก่อนที่จะซื้อเบนซ์คันที่ผมล่าสุดอะผมอยากได้ผมตอนแรกผมจะซื้อ เอช ทู แต่พอกลับมาดูแล้วเนี่ยไอ้ แซด เอ็กซ์ หก ผมยังวิ่งไม่ถึง สองพัน โลเลยตอนนั้นผมก็เลยแบบเออเอาอย่างที่เราต้องใช้งานจริงซึ่งพอซื้อรถยนต์มาเนี่ยเราใช้งานเยอะมากๆทุกคนเดือนเดียววิ่งไปหมื่นกว่าโลแล้วหาเงินให้เยอะให้เยอะมากๆเหมือนกันนะทุกคนชอบกินอะไรชอบกินสปาเกตตี้ครับทุกคนอะไรที่เป็นเส้นๆก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยอืมอ่ะต่อไปพี่ซ่าทำงานอะไรถึงออกรถโหผมทำตั้งแต่ขายลูกชิ้นทอดนะทุกคนเคยแบบไปสมัครงานพาร์ทไทม์ในห้างเขาก็ไม่รับนะครับอันนี้ก็เคยมาแล้วตอนนี้ก็ทำ YouTube นะครับอยากรู้จุดเริ่มต้นของพี่ซ่าใครอยากรู้จุดเริ่มต้นไปดูคลิปนี้เลย แบบมีดราม่ามากทุกคนดราม่าคลิปนี้แบบที่ที่ผมพูดออกไปนะพี่ซ่าพูดภาษาอีสานได้ฟังหน่อยอันนี้พูดไม่ได้ทุกคนครับพูดไม่ได้พูดไม่ได้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบอกแต่ภาษากลางเลยบ่บ่บ่เคยบอกภาษาอีสานจักเทียหนึ่ง สำเนียงไม่ได้สำเนียงไม่ได้พี่ซ่าชอบอะไรมากกว่าครับระหว่างพี่สมายกับรถมอไซค์สมายครับ พี่ซ่าคิดยังไงกับพี่น้ำตาลครับเป็นเพื่อนกันทุกคนน้ำตาลเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็มีเสน่ห์มากแล้วก็เป็นคนที่ตลกมากๆนะอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ พี่ซ่าจะชวนใครมาดูแมวที่ห้องอีกครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตทุกคนใครที่อยากให้ใครมาออกเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับพี่ซ่าชอบบิ๊กไบค์หรือรถยนต์มากกว่ากันครับอ่าหลังจากที่เราแบบทำเกี่ยวกับรถยนต์มาเราเริ่มอินเกี่ยวกับรถยนต์มากมากเหมือนช่วงแบบทำบิ๊กไบค์แรกๆเพราะว่าอย่างที่รู้กันเลยทุกคนผมทำคลิปอ่าบิ๊กไบค์มาประมาณแบบ สามสี่ร้อย คลิปแล้วซึ่งมันก็เยอะมากๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาทำรถยนต์บ้างก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนออยากทำให้มันแบบทำแล้วมีความสุขทุกคนจะได้ enjoy ไปกับงานของผมนั่นเองนะฮะหล่อจริงเลย พี่ซ่าทำไมไม่ร้องเพลงบ้างอยากฟังพี่ซ่าร้องเพลงบ้างจริงๆอะการร้องเพลงมันคือการฉีกกฎไปเลยแบบจากช่องผมอะไม่เกี่ยวกับยานยนต์ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเลยคือผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำเยอะเท่าไหร่และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือลิขสิทธิ์นะทุกคนลิขสิทธิ์บางเพลงเนี่ยเราร้องไปเราจะโดนลิขสิทธิ์นะทุกคนคลิปนั้นก็จะโดนลบนะครับนี่แล้วดูน้องคนนี้สิหลายคนน่าจะคิดถึงนะครับเนี่ยดูสิ เห็นไหม ไปอ่ะเดี๋ยวใกล้จบคำถามแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับทำไมพิซซ่าถึงไม่ยกล้อครับเห็นคนอื่นเขายกกันบ่อยๆยกไม่เป็นครับอ่ะต่อไปนะครับพิซซ่าไม่อยากแต่งรถเล็กบ้างเหรออย่างเช่นเวฟตีมฟีโน่มีโออะไรอย่างงี้คือผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับรถเล็กนะทุกคนอย่างอ่าถ้าใครอยากที่จะดูช่องเกี่ยวกับรถเล็กเนี่ยผมแนะนำช่องของพี่แบงค์เลย Infinity Bank นะทุกคนใครอยากแบบรู้เกี่ยวกับการแต่งข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยแนะนำเลยอันนี้เขารู้จริงนะทุกคนผมไม่อยากทำแล้วแบบคือทำแล้วเราก็ไม่รู้จริงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบคลิปคนดูจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็แนะนำให้แบบไปดูช่องพี่แบงค์บอกเลยสุดจัดสายจวด number one ช่วยเล่าประสบการณ์หลอนที่เคยเจอมาหน่อยครับ ประสบการณ์หลอนเหรอ เออทุกคนหอเก่าผมก็มีหอเก่าผมอ่ะผมมาเคยฝันว่าแบบว่ามีคนแก่มายืนสวดแบบเป็นสวดคล้ายๆภาษาเขมรอะ มึงปิดไฟข้างหลังดิแบบอยู่ตรงข้างเตียงตรงหอเก่าผมอะแล้วผมก็แบบเหมือนรู้สึกตัวมันเหมือนจริงมากเลยทุกคนแล้วผมก็โดนอำใช่ไหมแล้วไปมาเพื่อนของไอ้ขุนพันธ์อะมันเข้ามาทำงานในห้องเว้ยแล้วเขามีเซนส์เขาบอกว่ามีคนอะยืนอยู่ตรงผมเว้ยแบบเหมือนแบบยืนสวดอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งแบบเขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อน หลังจากจบป.ตรีพี่จะทำอะไรต่อนั่นสิทุกคนอันนี้ก็คิดอยู่นะครับแล้วก็พยายามที่จะลงเรียนน้อยๆเพราะว่ายังไม่อยากรีบจบนะฮะเพื่อนก็งงว่าทำไมถึงไม่อยากรีบจบก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะคำถามสุดท้ายเป็นคำถามสุดท้ายดีกว่าครับพี่มีวิธีการเก็บเงินอย่างไง ให้ได้สิ่งที่ชอบ อ่าต้องบอกอย่างนี้ทุกคนว่าผมมันเป็นคนนิสัยไม่ดีนะทุกคนเพราะว่าแบบบางทีที่เราอยากได้อะไรมากๆอ่ะผมจะเก็บแล้วแบบไม่ใช้เลยไม่ใช้จนแบบไม่ใช้เกินอ่ะไม่อยากซื้อน้ำไม่อยากซื้อข้าวไม่อยากซื้ออะไรที่มันแบบทำให้เราเสียตังค์ทำให้ตังค์มันลดอ่ะเออนั่นแหละมันจะจริงๆมันก็ต้องแบบแบ่งให้เป็นนะทุกคนอย่างเช่นเก็บแยกอันนี้เก็บแยกแต่ทำวิธีผมมันได้ไวแต่ว่าไม่แนะนำทุกคน โอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมคำถามไหนตกหล่นไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวอาจจะทำ อี พี สองแยกเพราะคำถามมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆคำถามเนี่ยมันคล้ายกันผมก็เลยรวมเข้าไปนะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งที่สำคัญผมบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแสงหมดพอดีเลย ตึบ